การเล่นมุมนี้นะฮะให้อยู่มุมนี้เข้าไว้นะครับ แล้วก็กระโดดยิงนะครับ มันจะเป็นมุมที่ ได้เปรียบศัตรูนะครับ แต่มันจะเสียเปรียบในของถ้าเกิดว่าเอ้ยเรายืนแบบยิงอย่างเงี้ยคือ เรียบร้อยครับเสร็จมาครับจังหวะนี้นะครับผมจะโดด 450 เมตรนะฮะภายใน map Livik นะครับ สังเกตนะฮะตัวนี้เวลาโดดผมนะผมจะโดดเป็นเฉียงนะครับสังเกต control ผมนะผมจะโดดเฉียง ประมาณ150 เมตรนะผมให้เรากดหัวต่ำลงไปได้เลย ประมาณนี้นะครับ ฟาร์มหาปืนหาอะไรก่อนนะครับ
I need a weapon.
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งเร่งนะครับ ฟังเสียงศัตรูไว้นะว่าศัตรูลงตรงไหนบ้างนะครับผมเห็นศัตรูวิ่งมา2ตัวนะมีตัวหนึ่งเข้าไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ไม่มีปืนนะครับอีกตัวนึงมีปืน ผมจะดึงเชิงนะครับ ตัวนี้ เจ็บแล้วนะครับผมก็เจ็บเหมือนกันนะครับ เขาจะต้องวิ่งมานะครับที่3สวยงามเสมอครับ สวยครับ รอยิงได้เลยมีอีกตัวกำลังวิ่งมานะครับผมเขาสลิงมาทางด้านขวามือนะครับอันนี้เรารอสแนปได้เลยนะ เอื้อ โอ้โหใครมันปาเนตมาวะ <laughs> โอ้โห อันนี้ไม่อยู่ในแผนการเงี้ยผม แล้วผมโดดลงมาใหม่ครับผมจังหวะนี้ เราอย่าไปยอมครับเราโดนเขายิงนะครับผมเราต้องคิดไว้แต่ว่าต้องแก้ให้ได้ครับเราต้องมาด้วยแรงแค้นครับหลังจากนี้แหละ ผมจะขึ้น ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมี position ในการยิงศัตรูนะครับผม จะบอกว่าจุดเนี้ยเวลาเราโดดนะครับผมเราโดดแล้วก็สามารถที่มายืนบนนี้ได้นะแล้วก็มายิงฟรีแบบนี้ได้เลย มันเป็นมุมที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะได้เปรียบศัตรูถ้าศัตรูไม่รู้นะครับ ผมได้ยินเสียงจากทางด้านขวามือนะครับผมกำ nade นะฮะอยู่ข้างหน้าเลยนะครับโดนไม่โดนไม่รู้เราปาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะตัดกำลังเขานะครับถ้าโดนก็ได้เปรียบเราไปนะครับได้ยินเสียงจากทางด้านซ้ายมือหนึ่งตัวนะครับแล้วก็2ตัวด้านหลังมี1ตัวลงมานะครับ ยิงไปก่อน พยายามจับจุดสังเกตเสียงของศัตรูให้ดีนะครับว่าศัตรูอยู่ฝั่งไหนนะครับ เราปา nade ไปไอ้ปาไฟไปแล้วมีอีกตัวหนึ่งโดดลงมาเลยครับเขาโดดอยู่ข้างบนนะฮะเขาจะต้องไหลลงมาด้านล่างนะครับ มีตัวข้างบนยิงเราด้วย อันนี้เรา หาพื้นที่เล่นนะครับด้านล่างเลยนะข้างใน พยายามอยู่ข้างนอกนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้ามีศัตรูอยู่ข้างบนเขานะครับ สังเกตได้เลยว่าเขาสโมองเลยใช่ไหมอย่างนี้คือให้รู้ได้เลยว่าเขาชุบเพื่อนเราแน่นอน 100% นะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือหลังจากนี้ถ้าเป็นปกติอะนิ่งไว้ก่อนครับพยายามอย่าเพิ่งไปเล่นนะครับถ้ามันเล่นไม่ได้จริงๆนะจังหวะมันไม่ชัวร์นะครับมันมีหลายจุดที่ต้องเล่นนะฮะให้เรานิ่งไว้ก่อนสังเกตศัตรูก่อนว่าไอ้ศัตรูเนี่ยจะทำยังไงถ้าศัตรูทำอย่างนี้นะครับ แน่นอนนะครับผม เราสามารถเป็นมือที่3ได้ แล้วก็ไปยิงเขาฟรีนะครับ แล้วก็จะมีมือที่3มาเหมือนกันครับผมเพราะฉะนั้นแล้วหนีครับแล้วก็มาเล่นกับตัวหน้าเราแทนนะครับ ศัตรูเจ็บแล้วนะฮะ วิธีการขึ้นตรงนี้นะครับผมแนะนำนะฮะอย่าขึ้นพรวดอย่างนี้นะครับเพราะว่าศัตรูมันจะยิงดักเราได้นะครับ ให้เราหลอกล่อจังหวะ1 step นะครับ แล้วค่อยขึ้นไปนะครับ อันนี้ยิงหัวได้นะครับ มันมีมุมให้ยิงหัวฟรีๆเลยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับผมสังเกตใช่ไหมว่าตรงนี้มันยังมีเหลืออยู่แล้วก็ฝั่งนี้ยังมีเหลืออยู่นะครับ มันจะต้องมีศัตรูอ่ะฝั่งนู้นอ่ะที่ตี้ที่เรายิงตี้แรกอ่ะ อย่างน้อยอ่ะมันต้องวิ่งมาหาเราแน่นอนครับ 100% หรือไม่ก็ไปยิงไอ้ตี้หนึ่งนะเพราะว่ามันได้ยินเสียงนะครับผมกำเนตรอไว้ก่อนเลย โดนหรือเปล่าไม่รู้ปาไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจริงๆถ้าเกิดว่าอยากไปซ้ำอ่ะมันซ้ำได้นะแต่ก็ต้องระมัดระวังศัตรูนะครับบนเขาแล้วก็เพื่อนเขาด้วยนะครับ โอเค อย่างนี้นี่คือเขาเหลือเพื่อนคนเดียวแล้วนะครับ การเล่นมุมนี้นะฮะให้อยู่มุมนี้เข้าไว้นะครับแล้วก็กระโดดยิงนะครับมันจะเป็นมุมที่ นี่บอก ได้เปรียบศัตรูนะครับแต่มันจะเสียเปรียบในเรื่องของถ้าเกิดว่าเอ้ยเรายืนแบบยิงอย่างเงี้ยคือ เรียบร้อยครับเสร็จโดนกินเรียบครับ ถ้าเป็นมุมซ้ายนะแนะนำให้กระโดดยิงทุกจังหวะเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจำได้ใช่ไหมว่ามีคนอยู่ข้างบน นะฮะฝั่งข้างหน้าเรากำลังบวกกันอยู่นะครับตอนนี้ให้อ่านฟีดไว้เลยนะครับข้างหน้าเราหนึ่งตัวนะครับวิธีการเล่นกับตัวด้านหน้าอย่างเงี้ยสมมตินะครับเวลาเราเล่นกับเขาใช่ไหมแนะนำเลยถ้าเกิดว่ามันอยู่ข้างหน้าเราดักเราอย่างเงี้ยเราวิ่งไปปุ๊บแล้วก็หลอกหนึ่ง step วิ่งไปปุ๊บหลอกหนึ่ง step เดี๋ยวเขาก็จะวิ่งออกมาเล่นกับเราแน่นอนครับอันนี้เรามีไฟเรามี option แล้วก็ปาไฟดักไว้ก่อนนะครับ มุมเนี้ยอันนี้คือได้เปรียบเราแล้ว เราขึ้นไปได้เลย เราขึ้นไปได้เลยแล้วก็กระโดดยิงเขาจากตรงนี้ ไม่เป็นไรนะครับมันโดดยิงได้อีกรอบนึงนะถ้าเราโดดเกาะติดตรงนี้ได้นะครับ ยิงล่อเขาไว้นะครับเราไม่ต้องปั๊มยานะฮะ มุมนี้มันเป็นมุมที่ได้เปรียบเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้นะครับ อันนี้เรากำเนิดล่อนะครับ เรียบร้อย แล้วก็มีตัวมาทางด้านหน้าเราอีกหนึ่งตัวนะครับ มุมนี้เราได้เปรียบนะครับผม ไม่หมายถึงเขาได้เปรียบ จริงๆเราปั๊มยาล่อได้นะครับ นี่ เดี๋ยวเขาก็จะวิ่งพรวดพลาดใส่เราเองนะครับ หลังจากนั้น เวลาเราเล่นตรงนี้แนะนำเลยว่าอย่าเพิ่งออกครับ <laughs> ไม่งั้นอาจจะโดนข้างบนยิงนะครับ สังเกตศัตรูไว้ให้ดีๆนะครับเวลาเราออกแล้วก็พยายามสังเกตตัวเนี่ย ในแผนที่นะครับมันจะมีจำนวนบอกอยู่นะว่าไอ้ศัตรูเหลือกี่คนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากหาคิวเราก็ไปหารถครับผมได้ยินเสียงแล้วนะครับจากทางด้านหลังผมนะครับวิธีการจอดรถนะฮะจอดในรัศมีที่มันบังเรานะครับผมจอดที่ทางแบบเฉียงๆฮะ มันจะบังกระสุนศัตรูได้นะครับในจังหวะที่ศัตรูยิงมามันจะยิงไม่โดนเรานะครับ เสียงจากทางด้านหน้าเมื่อกี้นี้ เราวิ่งลงได้เลย แล้วก็ก่อนจะออกแล้วก็สโมกนะครับถ้าเราไม่ชัวร์นะฮะ ขึ้นหนึ่งทีขับรถหนึ่งทีแล้วก็ลงครับเผื่อมีศัตรูนะครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูมันยิงเรามาอย่างเงี้ยเราจะได้ลงทันนะเห็นปะมีตรงนู้นนะครับหนึ่งตัวเรายิงฟรีได้นะครับ โอเค นี่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะเวลาเราเล่นอย่างเงี้ยให้ขึ้นรถหลอกก่อนหลอกศัตรูว่าเอ้ยถ้าเราไม่ชัวร์ว่ามันจะมีศัตรูอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ย ขึ้นหลอกไปก่อนแล้วก็ค่อยลงครับ โอเคมีลงศัตรูครับเห็นปะ สลับที่นั่ง มีด้านหลังมาหนึ่งตัวครับรอยิงได้เลยครับ เรียบร้อยครับ เวลาเราจอดรถอย่างที่ผมบอกไปเลยว่าเราสามารถจอดเฉียงได้เลยนะครับ ตอนนี้เหลือ7คนแล้วนะฮะพยายามอ่าน kill feed ไปนะครับผมตอนนี้มีคนอยู่ข้างหน้าเรานะครับ หนึ่งตัวจริงๆผมไม่แนะนำให้วิ่งขึ้นมาเล่นอย่างนี้นะเพราะมันจะโดนยิงหลังฟรีนะครับ แต่จังหวะมันให้เราขึ้นมาต้องเล่นนะครับรอ snap ยิงได้เลยนะ กระโดดยิงครับผม รอ snap เขาเจ็บแล้วเราก็กระโดดยิงได้เลยนะฮะ มุมแบบนี้มันสบายมากๆเลยครับเพราะว่ามันเป็นมุมที่แบบว่ามุมเปิดเนาะ เวลาเราจะยิงเขาอย่างเงี้ย เราสามารถดักยิงเขาก่อนได้นะครับ พยายามสังเกตทุกจุดนะครับโอเคฝั่งนู้นหนึ่งตัวนะผมเห็นละอยู่หลังหินนะครับสโมกเงี้ยเราจะเล่นก็ได้เลยนะอย่างที่บอกนะครับผมขึ้นรถแล้วก็ลงหนึ่งจังหวะนะถ้าไม่ชัวร์ว่าจะมีศัตรูอยู่ข้างหน้าเรานะครับ อย่างนี้ไม่น่ามีแล้วนะครับ เขาน่าจะบินมาหาเรานะครับ มีทางด้านซ้ายหนึ่งตัว เดี๋ยวรอยิงเขานะครับมันต้องมีตัววิ่ง โอเคโดดลงมาด้านล่างหนึ่งตัวครับพยายามฟังเสียงไว้นะครับ เขาจะโดดลงไปด้านล่างครับ แล้วก็จะอ้อมมายิงผมจากทางนี้นะครับ เปิด FPP ยิงได้นะถ้าเป็นมุมนี้นะครับ อันนี้ซ้ำเขาไปก่อน โอเคสวยครับมุมนี้มันเปิด FPP ยิงได้สบายเลยนะ เราวิ่งเข้าวงได้นะ ยังไม่ต้องรีบนะครับผมสโมกไว้ก่อน พอเราอยู่ปลายวงนะครับ นี่เขาไม่รู้ชัวร์แน่นอน 100% นะครับ แต่ถ้าเขารู้เขาก็จะปาเดตมาใส่ผมนะผมก็จะไม่รอด ผมจะใช้สลิงไปทางด้านหน้านู้นนะครับให้กดใช้สลิงเป็นตวัดแทนนะครับอย่าใช้เป็นตัวของแบบดึงสลิงนะไม่งั้นเราจะพลาดโอกาสในการที่จะมาอยู่หลังอีกโอเคจบเรียบร้อยครับถ้าเป็นอย่างนี้ จบครับ เพราะว่าโดนหลัง <laughs> อันนี้คือ ไม่มีทางแก้ได้แน่นอน 100%